สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผัวเมียเที่ยวกินค่ะ วันนี้นะคะพวกเราสามคนมาเที่ยวที่วัดถ้ำแสงธรรมค่ะ เราจะพาไปชมบรรยากาศกันนะคะ ไปกันเลย วัดถ้ำแสงธรรมนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่นนะคะ จะอยู่ในหุบเขา บรรยากาศดี วันนี้แดดไม่ร้อน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆ
อ๋อ เบิ่งอันนี้เปิดเที่ยงถึงหนึ่งทุ่ม
อืม
มีร้านขายของด้วยนะ ร้านขายของจะอยู่ฝั่งนู้นค่ะ
หน้าวัน
สถานที่จอดรถเยอะแยะเลยกว้างขวาง วันนี้เป็นช่วงสงกรานต์นะคะ วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันนี้จะเป็นเราจะอยู่ตีนภูเลยนะ นี่ภูเขานี่ อยู่ตีนภูเลยเด้อ นี่สถานที่จอดรถเยอะแยะเลย โอเค มีห้องน้ำด้วยนะคะ ห้องน้ำจะอยู่ตรงนู้น
มีสองที่
ที่สีเขียวๆอะค่ะ แยกผู้หญิงผู้ชายชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะเดินทางขึ้นไป นี่ อันนี้
ใบโพบัง
อะไร
อันนี้อันนี้รอเรือด้วยนะ
ทำพิธีการ
อืม
ของงาน
โอเค ก็จะมีก่อนจะขึ้นไป ก็จะมีตรงนี้ให้เราทำบุญด้วย แล้วก็อันนั้นจะเป็นบันไดขึ้นไป ก่อนที่เราจะขึ้นไปข้างบนแล้วก็ทำบุญก่อนนะ
ตอนนั้น อ่ะตอนนั้นตอนนั้น
สัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพอันตรายาสัพเพอุปัตตวาสัพเพสมิตาสัพเพเวมะปราวินาสันตุสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะราคังสวันตุโนราคันตุระโสราคันตุชัยยะชัยยะอิปิโสภะคะสัพพะตัวโนสัพพะตัวในสัพพะกลางวันสัพพะกลางคืนสัพพะกลางคืนสัพพะกลางแรมก็เดือนก็ปีก็ทับให้มีโชคดีเข้ามาตุมปุริมิโตภะคะวาชัยยะชัยยะมาขอมาโศกมาโศกมาไผ่ที่มีโชคลาภทรัพย์สินทองไหลมาเทมาโหตุภวัตุเต
ตรงนี้นะครับเป็นทางขึ้น ทางขึ้นเข้าสู่วัดถ้ำแสงธรรมนะครับ อยู่บนภูเขาเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ไป ไปกันต่อครับ
ตอนนี้เราเดินขึ้นมาครึ่งทาง
ยังไม่ครึ่ง
หนึ่งร้อยสามขั้น นี่ไปครึ่งเหรอ
แค่หนึ่งส่วนสี่
หนึ่งสองสี่ หนึ่งร้อยสามขั้นแล้ว เดินขึ้นมาก็นับขึ้นมาด้วย เด็กอ้วนเหนื่อยแล้ว กินน้ำ เด็กอ้วน เวลาเมื่อยปะบ่เมื่อย <laughs> บ่เมื่อยเลยสิ
อันนี้ก็เป็นงานถึงดีกว่า
ปวดอ่ะ
ตอนนี้ก็มาถึงจุดพักแล้วนะครับ ครึ่งทาง
จริงช้า
ครึ่งทาง ไม่ครึ่งทางหรอกครับ อีกยาวไกลอีกเยอะเลย เดี๋ยวมาดูตรงนี้กัน
เฮ้ยมันอยากขึ้นทาง
ว้าว ยิ่งสูงยิ่งเย็นยิ่งหนาว ภาพบรรยากาศ เดี๋ยวค่อยไปดูข้างบนอีกนะครับ สูงกว่านี้เยอะเลย เราขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย เอาซะเหนื่อยเลย ไป ลุยกันต่อ เดินขึ้นมาเรื่อยๆ ก็จะเจอเป็นวัดถ้ำนี่นะครับ
ว่าเข้า
ตรงนี้ครับ เป็นวัดถ้ำแสงธรรม เข้ามาข้างในในถ้ำก็จะแบบนี้เลยนะครับ จะเป็นถ้ำเลยนะครับ จะเป็นวัดอยู่ในถ้ำเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพระให้เช่านะครับ ตรงนี้ครับ เป็นวัดในถ้ำสวยมากๆเลยครับตรงนี้ สวยมากๆเลย ตรงนี้ก็น่าเหลือเชื่อเหมือนกันนะครับ บางคนก็ยกขึ้น บางคนก็ยกไม่ขึ้นนะครับ
ใครจะยก
พุทธรูป พุทธรูปนี่นะครับ
ใครจะใครยกขึ้น
เป็นความเชื่อของคนภาคอีสานนะครับ ที่เขาจะมาขอพร ประมาณนี้นะครับ ที่เขาจะขอพรว่าถ้าขอได้ขอให้ยกขึ้น ถ้าขอไม่ได้ขอให้ยกไม่ขึ้น บางคนก็ยกขึ้นเบาๆเลยนะครับ ก็แปลกนะครับ
มันหนักไง
อืม
จะขึ้นไหม
อีกเทียนึง
เอาเอา
ข้างนอกกัน
เอายก ยกขึ้นเพียงตา
เพียงหัว
อืมอันที่ได้เออ ได้บ่
หนักอยู่
ได้ยาก
ยาก
ได้ยาก
เอาได้ง่ายๆได้ง่ายๆยกขึ้นยกขึ้นเวิร์นเลย
หลังจาก ไหว้พระเสร็จแล้วเรา ไปเดินขึ้น บันไดต่อเลยนะครับ เหลืออีกสองร้อยสี่สิบสองขั้น ไป
ตอนเราเดิน
ลุยกัน
ได้ครึ่งทางแล้วตอนนี้
ไปลุยเลย ไปเลย ไปลุยกันต่อ
ไปกัน คุณนายยอดนะ ขึ้นไป มีมองเห็นนั่งพักผ่อน
ตรงนี้นะครับ ก็เป็นจุดพักชมวิว จุดพักเหนื่อยนะครับ
เพิ่งสร้างเสร็จ
จุดพักเหนื่อย ทำไว้ดีมากเลย เราไปดู จุดพักเหนื่อยเป็นยังไงบ้าง ขึ้นมาก็หายเหนื่อย เจอวิวแบบนี้ ว้าว หายเหนื่อยเลยนะครับ ขึ้นมา ขึ้นไหวไหม
ไหว
เอามา
บันไดชันมาก ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
วันเบาๆแล้วว่า
อ้วนระวังเด้ออ้วน
โอเค จะถึงแล้วห้องน้ำอยู่ไหนเนี่ย ห้องน้ำไม่ได้อ้อมกำแพงนะครับเป็นหิน
ขึ้นมาเรื่อย จะมีห้องน้ำข้างบนด้วยนะครับ ปิ้นโตเหรอเขาเรียกว่าอะไรนะ ยุคหิน
ไม่สองเงี้ยว
ยุคหิน อันนี้ห้องน้ำ
หินจริงๆ
ของชาย
อันนี้ของผู้หญิง
ฮะ
ของผู้หญิง
ของผู้หญิง
ชายหญิงน้ำกันได้
ให้ผู้หญิงยงสิเด็ก
มีป้ายบอก
นี่ป้ายบอกอยู่ชายหญิง
เสื้อ ผู้หญิง เท่
อันนี้ของผู้ชายมึงไป
เอาดอ เอาดอด้วย ว้าวโคตรเท่ ในที่สุด เราก็มาถึง จุดสูงสุดของวัดถ้ำแสงธรรมนะครับ
ขึ้นไปเลย
เหนื่อย
ที่สาม ที่สอง
ส่วนตรงนี้
ขั้นสุดท้าย
ก็จะเป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ รอยนะ
ทะลุ
รอยอะไรนะ ไม่รู้พูดถูกไหมนะครับ ตามรอยพระพุทธบาทประมาณนี้นะครับ ตามรอย
สวยมาก
ดูวิวข้างบนนะครับ ดูวิวข้างบน ว้าวอันนี้จุดสูงสุดเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดู
เดี๋ยว
จุดสูงสุด จุดสูงสุด
อาจารย์มีหมอนท้องว่ะ
โอ้เสียว นี่จุดสูงสุดนะครับ
อาจจะไปอย่าง ไปดังเก่าบอม
จะเป็นทุ่งนาวิวสวยมากเลยนะครับ
เอาไปเลยเอาไปเลย
อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันนะครับตรงนี้
มาถึงเลยครับ
สวยจริงสวยจริง ของจริงของจริง
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพาชม
วัดถ้ำแสง
วัดถ้ำแสงธรรม สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะพาทำบุญ พาเที่ยวชมวิว แล้วก็ ศึกษาธรรมชาติอะไรต่างๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ช่องผัวเมียเที่ยวกินของเราสองคนด้วยนะคะ
กดติดตามด้วยนะครับ
ฝากกดติดตามด้วยนะ สำหรับคลิปนี้เราก็พอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาชมวิว นิดหน่อยข้างหลังนี่อย่างดีเลย อันนี้เราหยุดจุดชมวิวนะคะ
นี่ป้ายเขียนจุดชมวิว
นี่ นี่อันนี้วิวข้างหลัง ดีมาก
นี่ เอายอดเอาเอากระเป๋าไอ้โดดลงแล้วไอ้โดดลงไปเลย
สำหรับคลิป
กระเป๋าตัวร่ม
กลางลม
นี้พอแค่นี
แรง
ได้เยอะ
้ บ๊ายบาย อ้วนบ๊ายบายอ้วน
ว่า
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ